สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับป้ามดนะคะ วันนี้ป้าก็ ใส่แมสนะคะ เพราะตอนนี้ป้าอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลเด็กนะคะ ในอเมริกานะคะ ในรัฐอาริโซนาซึ่งเป็นโรงพยาบาลเด็กที่ใหญ่มากๆ ใหญ่ที่สุดในอาริโซนานี่แล้วนะคะ ก็คือจะมีแบบครบวงจรของเด็กโรงพยาบาลเด็กที่นี่นะคะ ที่ป้ามาวันนี้จะมีหลายตึกมาก แล้วก็ตึกนี้ก็จะเป็นmain building นะคะ ซึ่ง มาวันนี้นะคะเขาก็จะตรวจ temperature เหมือนเดิมนะคะ อย่างที่จะมีคนตรวจ temperature เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คือ เสียใจอย่างหนึ่งคือว่าก็คือเข้าไปพบคุณหมอได้แค่ท่านเดียวนะคะ อันนี้เขาคือไม่อนุญาตเลย ไม่ว่าจะขอร้องยังไงก็แล้วแต่นะคะ เขาก็จะ ไม่อนุญาตก็คืออนุญาตให้เข้าไปท่านเดียว โจก็บอกว่าเอองั้นให้เธอเข้าไปก็แล้วกันให้ป้าเข้าไป ป้าก็เลยว่า ไม่เอาอะเพราะว่าบางทีเราฟังหมอเขาไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยค่ะ บางทีจะถามอะไรก็บางทีฟังไม่เข้าใจถามไม่เข้าใจ 100%อย่างเงี้ยก็สู้ให้โจเข้าไปดีกว่าก็เลยบอกว่าให้โจอะ เข้าไปหาหมอ นะคะ แล้วก็เมื่อกี้นี้ป้าก็เลยเดินช้อปปิ้งใน gift shop ดูก็เลยได้เสื้อมาตัวหนึ่งเดี๋ยวให้ดู นะคะก็จะเป็นเสื้อของ เนิร์เจียนะคะ เป็น 2020 ให้ดู ตัวเต็มๆ นี่ก็นั่งรอโจแก้เบื่อก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ปี 2020 นะคะก็เลยซื้อเสื้อมาตัวหนึ่งเป็นที่ระลึก นะคะก็นั่งรอไปยาวๆ แล้วก็ คนก็ไม่เยอะนะคะ คนก็ไม่เยอะ เหมือนเขาจำกัดคนไข้อะเหมือนเขาถ้าเกิดว่าไม่แบบฉุกเฉินจริงๆ เขาก็เหมือนจะผลัดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเหมือนจำกัดคนไข้คนก็เลยจะไม่เยอะเนี่ยค่ะ ป้าจะหันให้ดู แบบรอบๆนะคะ เนี่ยนะคะ นี่ก็จะเป็นล็อบบี้ที่นั่งรอกว้างมากๆค่ะ กว้างมากตอนที่เข้ามาทีแรกนะคะ โจหลง โจเข้าไปทาง emergency เราก็บอกแล้วว่าเฮ้ยนี่มันทาง emergency ก็หลงหลงอยู่สักแป๊บหนึ่งอะค่ะ แล้วก็กว่าจะเข้ามาถูก นะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ที่นี่จะมีครบวงจรหมดเลยนะคะสำหรับเด็กนะคะ เป็นโรงพยาบาลเด็ก โอเคก็ เมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วที่ป้าบอกไปว่าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะ อาการของน้องนะคะ ก็คือว่าตอนนี้คือน้องรู้สึกคือแบบอึดอัดมากนะคะ เขาจะอึดอัดมากนะคะ ตอนนี้แล้วก็ เพราะว่าตัวเนี้ยนะคะ เฝือกตัวเนี้ยมันจะเป็นพลาสติกแข็งนะคะ เดี๋ยว ป้าจะใส่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูแล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายรูปให้ดูนะคะของน้องนะคะ ซึ่งเป็นเฝือกแข็ง ซึ่งเขาจะรู้สึกแบบไม่สบายตัวมาก ๆเลยนะคะ ก็คือแบบว่า 2 วันแรกคือจะร้องโยเยอะค่ะ ตอนนอนอะเพราะว่ามันขยับขาไม่ได้ เราจะสามารถถอดได้เฉพาะเวลาเราเปลี่ยน diaper ให้เขานะคะเราเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เขาอะค่ะเราถึงจะสามารถที่จะถอดได้นะคะ ตอนพอถอดน้องจะยืดแขนขามากเลยเนี่ย ตอนนี้ไม่รู้ว่าโจเข้าหาหมอหรือยังอยากจะ ไม่รู้ว่าโจเขาจะหมอจะแนะนำอะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวป้าจะอัปเดตให้ฟังกันนะคะ โอเค ก็มาต่อกันนะคะ ก็คือว่าหลังจากที่เมื่อกี้นี้ไม่ได้จบวิดีโอที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าพอโจออกมาจากหาหมอนะคะ พอโจออกมาจากหาหมอก็ มาก็บอกข่าวร้ายเลย ก็ป้าก็เลยแบบ ไม่มีกระจิตกระใจจะพูด ก็ เหมือนแบบเสียใจอะว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ไม่เป็นเหมือนอย่างที่เราหวังคาดหวังเอาไว้อะไรเงี้ยสรุปว่านะคะน้องอ่ะจะต้องผ่าตัดนะคะ สรุปแต่ว่าหมอเขายังทำการผ่าตัดให้ตอนนี้ไม่ได้ เพราะว่าน้องยังเล็กมากเกินไป อาจจะทำให้ เด็กที่จะทำการผ่าตัดได้ต้องเป็นแบบฉุกเฉินจริง ๆ เหมือนจะความเป็นความตายคาบเกี่ยวกันอย่างนั้นอะถึงจะคุ้มค่าต่อการเสี่ยงในการผ่าตัดแต่ของน้องอะคือว่ายังรอได้ แต่คือก็ รอให้อายุมากจนเกินไปก็ไม่ดี ก็คือว่า ก็รอประมาณอีก2 เดือนให้น้องได้5 เดือนนะคะ ให้น้องได้ประมาณ5 เดือนครึ่งอะถึงจะทำการผ่าตัดนะคะ ก็คิดนะคะว่าน้องจะต้องหายนะคะ ในเมื่อถึงมือหมอหมอผ่าตัดหมอรับรองอะไรเงี้ยนะคะ ก็เปอร์เซ็นต์จะหายเยอะแต่คือแบบป้าก็มีความรู้สึกแบบทำไมอะไรเงี้ยต้องมาเกิดขึ้นกับเราทำไมต้องมาเกิดขึ้นกับน้องด้วยอะไรก็เลยเครียดนิดนึงในรถก็เลยยังไม่ได้อัดให้จบก็เลยกลับมาถึงบ้านนะคะ สรุปนะคะ ป้าบอกว่าจะใส่ตัวนี้ให้ดูสรุปว่าหมอบอกว่าไม่ต้องใส่แล้วอุ้ยหลุด หมอบอกว่าตัวเนี้ยไม่ต้องใส่แล้ว เฝือกอ่อนตัวเนี้ยไม่ต้องใส่แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ผล เดี๋ยวหมอจะต้องทำการผ่าตัดให้ตัวนี้นะคะ มันจะเป็น เดี๋ยวป้าจะเอาให้ดูคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ก็คือเขาถอดออกเลยนะคะ ตัวเนี้ยนะคะ ตัวที่น้องใส่อยู่3 วัน ใส่อยู่ตั้งแต่ตอนวันจันทร์เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ตรงด้านล่างมันจะเป็นพลาสติกแข็ง ซึ่งมันจะยึดไม่ให้สะโพกน้องไม่ให้ขาน้องอ่ะเคลื่อน เนี่ยค่ะ แล้วมันจะมีตัวสายรัดเอวนะคะ ก็จะรัดไว้ก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้ป้าไม่ได้ใส่ให้ดูนะ เพราะว่าหมอบอกว่าไม่ต้องใส่ให้น้องแล้ว ก็คือว่า น้องก็จะตอนนี้น้องก็จะ enjoy freedom นิดนึง ตอนนี้น้องก็จะ10 พาวแล้ว ตอนนี้ใกล้ๆจะ10 พาวแล้ว ใกล้ๆจะ ทีนี้โอเคมาต่อ ก็คือว่าสรุปว่าเป็นข่าวร้ายของป้า คือน้องต้องทำการผ่าตัด ก็จะมีผ่าตัดจะมี2แบบนะคะ คือเขาจะยังไม่ทำการผ่าตัดในตอนนี้เลย เพราะว่าน้องยังเล็กมาก มีโอกาสที่จะหยุดหายใจได้ ถ้าเด็กที่สามารถจะทำการ เด็กที่จะทำการผ่าตัดในเล็กๆแบบนี้นะคะ ช่วง3เดือนยังไม่ถึง6เดือนอย่างเงี้ยนะคะ จะต้องเป็นเคสที่เสี่ยงต่อความเป็นความตายจริงๆนะคะ ก็คือถึงจะคุ้มต่อการผ่าตัดนะคะ แต่สำหรับน้องเนี่ยคือยังรอได้ แต่คือก็ไม่ใช่ว่ารอจนอายุมากนะคะ ก็ไม่ดีนะคะ เรื่องของกระดูกก็คือว่าหมอเขาแค่จะต้องการรอให้ โตอีกสัก2เดือนนะคะ ประมาณ5เดือน ประมาณ5เดือน 5เดือนครึ่งอะค่ะ หมอจะทำการผ่าตัดก็จะมีการ ผ่าตัด2แบบนะคะ ก็คือ แบบเล็กกับแบบที่ต้องผ่าใหญ่เข้าไป ก็คือหมอก็ดูแล้วแต่เคสอะค่ะว่าจะทำยังไง แล้วเดี๋ยวถ้าถึงเวลานั้นเดี๋ยวป้าจะ ป้าจะเล่าให้ฟังกันนะคะ ป้าจะเล่าให้ฟังกัน ก็เลยคลิปนี้ก็ ค่อนข้างจะเป็นข่าวร้ายสำหรับป้านะคะ เพราะว่าป้าไม่ได้หวังว่าจะเป็นแบบนี้ป้า ทีแรกป้าคิดว่าตัวเนี้ยนะคะ เพราะว่าน้องแบบ คือมันยึดอะ คือมันยึดขาน้องขยับไม่ได้เลย ป้าหวังไว้เลยว่าตัวเนี้ย จะต้องหายแน่นอน ตัวเนี้ยจะหายแน่นอน แต่คือ มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังเอาไว้ ก็คือว่า กระดูกสะโพกของน้องอะค่ะ มัน อุ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ป้าไม่ถนัด ก็คือว่ากระดูกสะโพกของน้องอะนะคะ ถ้าเกิดว่าแรกเกิดแล้วมันเพิ่งหลุดอะมันก็แค่หลุดออกมา คือไม่เข้าเบ้าแค่นี้นะคะ แต่ของน้องอะมันเหมือนจะเริ่มเกยกันแล้วอะค่ะ ถ้าเราถึงจะใส่เฝือกตัวนี้เข้าไป มันก็เหมือนแค่ยึดเอาไว้อย่างนี้ มันไม่ได้กดให้อยู่อย่างนี้ไงคะ หมอเขาก็เลยบอกว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะใส่ ก็คือก็ถอดไปเลยเดี๋ยวรอผ่าตัดไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าน้อง ป้าคิดว่านะ ถ้าน้องทำตั้งแต่ตอนแรกเกิดออกมาเลยอะอาจจะได้ผล เพราะว่าน้องยังไม่ได้ขยับขาอะไรมาก แต่ตอนที่น้องเริ่มใส่เฝือกอันแรกอะคือน้องเขาขยับขาแล้วไง แบบบางทีเขาเอาขามาเกยกัน ก็คือว่ากระดูกมันอาจจะแบบว่าหลุดออกมา แบบมากขึ้นอะแบบมาเกยกันอะมาเกยกันจนกระทั่งเฝือกมันช่วยอะไรไม่ได้แล้วอะค่ะ ก็คลิปนี้ก็ป้าก็มาอัปเดตข่าวร้ายมากๆสำหรับป้าให้ฟังกัน แต่ว่าป้าก็จะพยายามไม่คิดมากไม่เครียด แล้วก็พยายามที่จะคิดเป็นทางที่ดีว่ายังไง คุณหมอเขาก็ต้องผ่าตัดแล้วคุณหมอเขาก็จะต้องทำให้น้องหายกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมนะคะ โอเค โอเค น้องเริ่มเมื่อกี้เพิ่งจะกินนมเสร็จก็เลยเป็นแบบเนี้ย <laughs> ยุกยิกยุกยิก โอเคนะคะสำหรับเดี๋ยวคลิปนี้ ก็ป้าขออัปเดตกันไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้เราป้าขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย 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 ง่วงๆซึมๆ <laughs> บ๊ายบายค่ะ